อันนี้นะครับ ข้อเสียของ Neon Flex อีกกรณีหนึ่งก็คือ กรณีเราใช้ งานเดิมและงานใหม่มาผสมกัน แสงที่ให้ค่าออกมา จะไม่ตรงกันนะครับ ในโทรศัพท์อาจจะดูไม่รู้ ยู ดี นี่เป็นงานเดิม ที โอ นี่เป็นนีออนสีใหม่ โทรศัพท์อาจจะดูไม่รู้นะครับ แต่มองตาเปล่านี่เห็นเลย ตัว N เหมือนกันนะครับ ตัว N ก็จะเป็น งานใหม่ W นี่เป็นงานเดิม อ่า ดูในเงา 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 ดูแนวเงาสะท้อนของน้ำ นี่เห็นจะๆเลย นีออนเฟกก็มีข้อดี ข้อเสียก็มี เห็นเงาในน้ำไหมครับ เห็นเงาในน้ำไหม เงาที่สะท้อนในน้ำ เราจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่า แสง ของใหม่และของเก่าให้ค่าคนละสี อ่า อ่า ดูในน้ำจะดูง่ายกว่าดูในกล้องนะครับ ดูเงาสะท้อนในน้ำ อ่ะ โอเค ขอบคุณมากครับ นีออนเฟกอุดรนะครับ ยู ดี ทาว เห็นไหม D ยู ดี สีส้มเบอร์หนึ่ง ตัว T กับตัว O ก็สีส้มอีกเบอร์หนึ่ง อ่า นี่ W กับ O นี่สีคนละเบอร์เลยนี่ เห็นเห็นเลยนี่ โอเคละ ขอบคุณครับ มีดีก็ต้องมีเสีย ไม่มีอะไรได้ดีที่สุด